สวัสดีจ้าพี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วเนาะจ้ะ มื้อนี้ยายแดงก็สิมาผัดเห็ดสามอย่างเนาะค่ะพี่น้อง ยายแดงก็ได้เตรียมเครื่องไว้เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ ก็มาลงมือกันเลยเนาะจ้ะ ค่ะ เห็ดยายแดงก็ใส่สามอย่างเนาะจ้ะพี่น้อง ยายแดงก็เตรียมหั่นไว้เรียบร้อย ล้างไว้เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ ผักยายแดงก็สิใส่บักเขือเทศใหญ่เนาะจ้ะพี่น้อง แครอท แล้วก็ต้นหอมเนาะค่ะ กระเทียมกับพริกจักหน่อยเนาะจ้ะ สิได้มีรสชาติเนาะค่ะพี่น้อง ยายแดงก็ใส่หมูที่หมักไว้นำเนาะค่ะ ก็มาลงมือผัดกันเลยเนาะจ้ะ ค่ะ ยายแดงก็สิเจียวกระเทียมให้มันหอมก่อนนะจ๊ะพี่น้อง ถ้ากระเทียมหอมเหลืองแล้ว ยายแดงก็สิใส่หมูเลยนะจ๊ะ ค่ะ หมูเฮาสุกแล้ว ยายแดงก็ใส่เห็ดเลยเนาะจ้ะพี่น้อง ใส่แครอทไปนำเลยเนาะจ้ะ เขือเทศพร้อมเนาะจ้ะ ค่ะ ยายแดงก็สิปรุงเครื่องเลยเนาะจ้ะพี่น้อง ใส่น้ำตาลเนาะค่ะ น้ำตาลแล้วก็ซอสเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ ทีนี้ยายแดงก็สิใส่น้ำมันหอยเนาะค่ะพี่น้อง เห็ดเฮาก็เริ่มสุกแล้วเนาะจ้ะ ค่ะ ผัดเห็ดของเฮาก็ได้รสชาติพอดีแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง ยายแดงก็สิใส่ต้นหอมเลยเนาะค่ะ ค่ะ ผัดเห็ดของยายแดงก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ยายแดงก็ขอจบ ค่ะ ยายแดงก็ขอจบคลิปผัดเห็ดสามอย่างไว้เพียงส่ำนี้เนาะค่ะ ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เป็นกำลังแรงใจให้ยายแดงแหน่เด้อค่ะเด้อ มื้อหน้าพ้อกันใหม่เนาะจ้ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย